เอามาพอ
ใจ ผัวเก่าคน
เมียเมีย
เอา ทุกวัน ไอ้เอาก่อนนี้ลองนะอันนี้มันหน่อยพวด
เออ
ไม่ไหว
โอ้อ่อนอ่อนใจว่ะ
อ้าว
อ้าว
ไอ้ลองว่าจะงานไป
โมเมนต์เน็ตกาก เอออย่ามาอยู่ใกล้บ้านผมเด้อ
เพียงใจ
เอ้า
เอาเอาเอา
นี่ เจ้าบ้านไปไหน
โอ้ไปไม่หมดเลยโอ้
ต้องทีละฝาต้องทีละฝา
มาแล้ว สามอ่ะ สามสามวิ
สองฝาสองฝาเลย
โอ้ไม่รีบ ไปเรื่อยได้ไม่รีบหรือว่าไซออนทำไมเนาะ
รถชนสาม
กดกดตูดไปสองไม้ ตูดไปสองไม้
เขาเดียวหอเลย
เอาปีกอีก
เขาเดียวหอ
ปีไส้กรอกอีกสอง โอ้ผักไม่นับพริกไม่นับ
ขึ้นแล้ว
ผัวเก่าคน
เมียเก่าเมียเก่าเมียเก่า
ยังคิดพอเจ้า ยัง คือเรา พอเดินที่ไป
ตาย
นาทีหนึ่งเนี่ย นาทีสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว เสียเขากลุ่มเลย เขาไอ้ไล่กลุ่มเลย เสียเขาไล่กลุ่มเลย
ปวด